เวลาที่แฟนมวยรอคอยมาถึงแล้วนะครับเดินทางมาถึง คู่ชิงชนะเลิศ มวยรอบแล้วนะครับนี่ครับท่านนายถาวร เสนเนียมครับ เป็นกำลังใจให้กับเฉลิมพล ลันตายิมนะครับ จะเข้าชิงชนะเลิศกับ แอนเดรีย มาติเนสกับจากสเปน
Eh,
นี่ครับ คนนี้นั้นมีลูกศิษย์ลูกหามากมายครับที่เมืองริวแล้วก็เมืองบาร์เซโลนานะครับของสเปน เป็นครูมวยที่อารมณ์ดีนะครับ เอาละครับถึงนัดชิงโอ้โห ทีมงานจากประเทศไทยครับ อดีตสสชัยวุฒิเสเอกธินกรปลอดภัย แล้วก็วิลเลียมลันตาครับ คุณอภพลจิตคุณอภพลนะครับ คุณสมชายโอ้โหมาที่มุมแน่นเลยครับน้องบีด้วยครับน้องบีน้องชายของคุณตาคุณปองสุภาครับ มาเป็นกำลังใจกับเฉลิมพลครับนัดชิง รอบแรกนั้น มาติเนสชนะดาวอังคารปอบริลักษ์ลงมานะครับเป็นการชนะคะแนน ส่วนเฉลิมพลนั้นน็อกอเล็กซานเดอร์ในยกแรกนะครับ ใช้เวลาเพียงแค่ ไม่ถึงยกครับ แล้วมาดูกันว่า นัดชิงนั้นเฉลิมพลจะมีทีเด็ดอะไร แล้วครับกดขึ้นไปถอดมงคลครับโอ้โหฝ่ายไทยนั้น นี่ครับอดีตสสชัยวุฒิผ่องแผ้วนะครับ ถอดมงคลให้กับเฉลิมพลครับ บริกรรมคาถาจะขลังหรือเปล่าเดี๋ยวดูครับ โอ้แต่ที่แน่ๆตอนนี้นั้นต้องขอบคุณโพยกนะครับขอบคุณบิบุรีสปอร์ตขอบคุณเสือดำขอบคุณผลิตภัณฑ์กาช้างนะครับแล้วก็ทิฟฟี่ ซาร่า สาม เค แบตเตอรี่ครับ นี่ครับมาติเนสซูเปอร์สตาร์ของสเปนครับ เอาละครับยกหนึ่งเริ่มขึ้น คนชนะเลิศนั้นจะได้เงิน รางวัล
Primer asalto.
แปดหมื่น บาทครับโอ้ย มาแล้วครับเจาะล่างก่อนแล้วซ้ายบนโอ้เฉลิมพลมาแล้วครับนี่ครับเตะขวาบริเวณพับนอกเหนือหัวเข่าครับโอ้ยแล้วเตะซ้ายล่างสลับบนอ้าว มาติเนสโดนเข้าไปนี่โอ้ ทีเดียวเลยครับ ทำท่าจะไม่ลุกเลยครับแต่โอ้พี่เลี้ยงนั้นพูดอะไรไม่รู้ครับมาติเนสลุกขึ้นมา พยายามจะสวนด้วยหมัดเฉลิมพลเบียดเข้ามาเจอเข่าของมาติเนส เฉลิมพลนี่ครับเล่นงานบริเวณ ข้างล่างแล้วครับฐานล่างแล้วครับรู้ว่าฐานล่างของมาติเนสนั้นไม่ดีดูครับโดนอีกแล้วครับโอ้โห ครั้งนี้นี่ไม่เอาเลยครับโบกมือลาเลยครับโอ้ย มาติเนส โอ้เป็นอันว่าไม่ต้องอาศัยกรรมการครับเฉลิมพล ตัดสินด้วยตัวเองแล้วโอ้ดูกับมาติเนสหน้าตาแกเหยเกเลยครับ อ่า ขอโทษขอโพยกันเดี๋ยวเราพักสักครู่ครับ โอ้ใครจะเชื่อครับว่ามาติเนสนั้นแหม ดูตวัดซ้ายบนแล้วก็เจาะล่างอ่า มาครบเครื่องเลยครับเฉลิมพลโอ้โห นี่ครับเจาะล่างมาติเนสพยายามจะสวนด้วยหมัดด้วยศอกครับโอ้แต่เฉลิมพลนั้นมาเป็นชุดเลยครับ โอ้แล้วชุดนี้ครับเป็นชุดปิดเกมครับ ดูครับเจาะล่าง ฐานนั้นไม่มั่นคงอยู่แล้วนะครับโอ้โหพยายามจะบวกด้วยหมัดและบวกด้วยศอกครับ ฉากมาแล้วโอ้โหจังหวะยืนขาเดียวครับ ตัดเข้าไปตรงโอ้ ตรง ข้อพับพอดีเลยครับ นี่ครับแม่ ดูครับ โอ้โห ว่าไปความประทับใจของคนไทยนะครับกับพ่อหลวงของเราแล้วก็ธงชาติไทยครับ ที่โบกไสวใน เมืองริวประเทศสเปนครับเมื่อค่ำคืนวันที่เก้าซึ่งตรงกับ ค่ำคืนวันที่สิบของวันที่สิบของเมืองไทยนะครับอ่า นี่ครับ เสี่ยเอกธีรกรปลอดภัยกับสสชัยวุฒิผ่องแผ้วนะครับ โอ้โห ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างดีเลยครับ ขานั้นยังเดินกระเพกอยู่เลยครับเดี๋ยวเราตัดสินกันอย่างเป็นทางการอีกครั้งครับดูครับ นี่คือช่วงสุดท้ายของ ศึก
Resultado del combate.
ซุปเปอร์ไฟท์มวยไทยปะทะสเปนนะครับนำทีมโดยท่าน
Vencedor
นายถาวร เสนเนียมนะครับ
por
ผู้ที่เคยสร้างประวัติศาสตร์
K O
กับศึกสมุยไฟท์
técnico en el primer asalto,
เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาครับ
Chalermpol de Bangkok.
นี่ครับ ได้เลิกนำทีมไปที่ประเทศสเปนแล้วก็เป็นเฉลิมพล ลันตายิมนะครับเป็นฝ่ายชนะเทคนิคน็อกเอาท์ มาติเนสลงมาในยกแรกนะครับ ซิลแชมป์มวยรอบ ซุปเปอร์ไฟท์มวยไทยปะทะสเปนครับโอ้โห นี่ครับแล้วก็ให้เกียรติคู่ต่อสู้ด้วยนะครับเฉลิมพล อุ้มมาไว้ที่มุมครับ
Bueno, querido público de Reus y asistentes a esta velada, espero que
บรรยากาศในวันนั้นต้องบอกว่าประสบ
hayáis disfrutado del evento.
ความสำเร็จ มากมายนะครับ
Agradeceros nuevamente
ชาวประเทศสเปนนั้นให้ความสนใจให้การต้อนรับ
vuestra asistencia
ทีมงานจาก
y que sepáis que S C S seguirá con su lucha y ayuda
ประเทศไทยอย่างดีครับขอแลกความขอบคุณ นะครับจาก ท่านนาย ถาวรเสนเนียมนะครับ
al mundo animal y al, al reino animal y a la humanidad.
พร้อมทั้ง สส ชัยวุฒิผ่องแผ้ว
Gracias nuevamente
แล้วก็เสี่ยเอกธินกรปลอดภัยพร้อมทีมงานทุกๆคนนะครับ
por vuestra asistencia y nos vemos próximamente
วันนี้เวลาของรายการนั้นหมดลงแล้วครับผมประถมพงศ์พลอารีพร้อมด้วย
en el cuadrilátero. Gracias
ทีมงานกราบลาแฟนรายการไปก่อนนะครับโชคดีครับสวัสดีครับ
y hasta luego.